พี่น้องคะผู้ใดมาฮอด
เป็นจังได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 สี่หกสี่สี่น่ะปู
ซื้อหมกหน่อไม้มาเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ
เดี๋ยวสิเข้าไปหนองเรือกินบ่ล่ะคันมี
หาหมูหน่อยมากินได้แล้ว
อีแม่เด้พ่อ
เออ สิไป สิไปหาเก้าอี้มานั่ง
อีแม่เด้
อีแม่บ่ได้มา
อีแม่บ่ได้มา
อีหล่าป๋อมแป๋ม อีแม่เว้าถึงอยู่เมื่อวานนี้ ถูกพ่อโจ <coughs> ถูกพ่อโจแกล้ง <laughs> เป็นจั่งใด เปลี่ยนโชว์ใหม่นั่น
อืม เปลี่ยนโชว์ไหม
เพิ่นเฮ็ดหน้าจั่งใดก็ป๋อมแป๋ม
เปลี่ยน
เว้าพื้นเบิ่ง
รู้ไหมทำไมพ่อถึงเปลี่ยนโชว์
เออ
ไม่ว่าไม่รู้ค่ะ <chuckles> หางหดอยู่ดาก <chuckles>
<laughs> อายว่าจุดาก
นึกว่าสิถือให้นะ
<laughs>
ฮะหางหดเขากินเขากินเขา
โอ้ แล้วเปลี่ยนโชว์แล้ว โชว์แรกเริ่มมื้อใด
ไม่ได้ค่ะ
มื้อนี้บ่
กลุ่มปิดค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมเข้าไปกำลังแรงใจด้วยค่ะกลุ่มปิดพี่น้องบัตรเก้าสิบเก้าบาทหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สามวันสองร้อยหกสิบบาทค่ะ
สามวัน เข้าไปที่
เหมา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 เข้าไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ
เหมาเหมาไป โดยเฉพาะมื้อแลงเนาะ
โดยเฉพาะมื้อแลงโซ่ใหม่
โชว์ใหม่ของอีหล่าป๋อมแป๋ม
มื้อแรกเลยค่ะพี่น้อง
เพลงหยัง
ท้ารัก
หึ
ท้ารัก
ท้ารัก อ๋อ ของ ของผู้ใดเนี่ย ของแมงปอบ่
แม่นค่ะของพี่เมียงปอแต่ว่าหลายมันหลายของอันแม่มายุรานำค่ะ
โอ
มันห้ลายคนร้องค่ะเพลง
เอาเบิ่งเบิ่งว่าเราสิได้เบิ่งบ่ เบิ่งแล้วเราสิเอาออกได้บ่
แม่นค่ะ
มันสิติดลิขสิทธิ์บ่นี่ล่ะ
บ่ติดล่ะลงแล้วเมื่อวาน
อ๋อ ไม่ติดใช่ไหม แล้วยมบาลเจ้าขาดิ
ยมบาลก็ไม่ติด
ไม่ไม่ไม่ อ่า ทำไมไม่ได้ร้อง
เพิ่นว่ามันบ่ดีเพิ่นก็เลยเปลี่ยนออกแบบว่ามันเป็นเพลงเพลงสายดำจั่งซี้แหมค่ะแบบว่า
อ๋อ อ๋อสายดำ
เอิ้นหายมบาล
อ๋อ มันบ่ดีเนาะตามความรู้สึก
เปลี่ยนออก แม่น
ก็เลยสิเปลี่ยนเป็นท้ารัก
เปลี่ยนเป็นท้ารัก
บัดตานี้
เต้นตับแตกค่ะพี่
อั่นเมื่อวานเมื่อวานนี้แม่สาวน้ำยืนโทรมา อั่น เจ้าเห็น อั่น บอสโจแกล้งลูกสาวเจ้าแล้วบ่เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยเนี่ยบ่ทันเห็นเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดคลิปนั่นติว่า เป็นหยังคือได้เปลี่ยนโชว์นั่นนะ โอ้ เอาได้ฟังจากปากอีหล่าป๋อมแป๋มแล้วพี่น้องนะครับว่า
หนูหนูก็หนูก็ตื่นค่ะ
อืม เพิ่นแฮ่ง
กอดเอิกใส่อย่างดีพู้น
โอ้
รู้ไหมทำไมถึงได้เปลี่ยนโชว์ไม่รู้ค่ะ <chuckles>
<laughs> สอนุชนั่งหัวอยู่ข้างหลัง <laughs> อีหล่าป๋อมแป๋มอ้าวรู้สาเหตุแล้วพี่น้องว่าเป็นหยังอีหล่าป๋อมแป๋มจึงได้เปลี่ยนโชว์นะครับ มาแลงเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับเพิ่นว่าบ่ติดลิขสิทธิ์เนาะ เอาคันบ่ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ หน้าเวทีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงนะครับ สน-สนามตลาดนัดนะครับ โคกระบือ บ้านหนองไฮนะครับ อำเภอเมือง จังหวัด อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ บ่แม่นอำเภอเมืองเด้อนะครับนี่ มื้อนี้มื้อเลขออกนะครับ ผู้ใดหมานก็ดีใจนำนะครับ ผู้ใดบ่หมานไอ้การใช้เลาว่า อันงวดหน้ายังมีเลาว่าเนาะนะครับยายไล <laughs> เราสิขายโทรศัพท์เมื่อกี้คือว่าเราสิขายอีหลีไหมถ้าเราสิขายอีหลีก็สิซื้อเหล้านั่นแหละ อืม เพราะว่าเป็นโทรศัพท์หมานโทรศัพท์เฮงนะครับ ของเพิ่นนะครับเพิ่นเว้าหยอกผมเนาะ <coughs> การเพิ่นขายซื้ออยู่สิบสี่ Pro Max เมื่อกี้นะครับนี่ พี่น้องเขาก็มาหลายแล้วเด้นี่นะครับมาจองศาสตร์ไว้หน้าเวทีนะครับนี่ มาจองศาสตร์จองเสื่อนะครับหน้าเวทีนะครับนี่ มาแล้วมาแล้วนะครับนี่ นี่อะไรนี่ มีฮอดป้ายไหม หรือจองแล้วห้ามย้ายถ้าย้าย โอ้ สี่สี่ข้ามปีเด้อ มันออกไปแล้วได้สี่สี่เนาะ จองแล้วห้ามย้ายถ้าย้ายสี่สี่ข้ามปีเด้อผมมาบ่ทันเห็นเมื่อกี้ เพราะว่าเพิ่นเอารถคอมมาอยู่นะครับคันมาเห็นผมถือเลขได้นี่ นี่นี่เห็นบ่นี่ มันว่าสี่สี่นี่นะครับนี่ เพิ่นบอกเลขคักๆนะครับแต่ว่า ตอนผมมานั่นบ่ายสาม ผมมาเบิ่งแล้วนะครับปรากฏว่า เพิ่นเอารถ คว่ำไว้นะครับ ก็เลยบ่เห็นนะครับคันเห็นหมาเลยนี่นะครับ จองแล้วห้ามย้ายถ้าย้ายสี่สี่เพิ่นใบเลขคักๆพี่น้องนะครับโอ้เจ้าของเพิ่นนะครับ มามามาม่วนนำกันเด้อพี่น้องมาแรงนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเก้าอี้ใน หนองเรือจะข้าวนะครับในการใช้บอกว่าจะกินหมกหน่อไม้ นะครับ หมกหน่อไม้ ผู้เฒ่าก็อยากกินแนวอาหาร พื้นบ้านนะครับ ยายไล่นะครับ จะไปเบิ่งเก้าอี้มาไว้นั่งถ่าย คลิปหน้าเวทีพี่น้องนะครับ มาแลงมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องมาม่วนนำกันนะครับโชว์ใหม่แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พื้นที่มื้อนี้บ่แฉะพี่น้องมาเลย นะครับบ่แฉะบ่จื้นนะครับ สำบายแห้งนะครับนี่เอาบอลมาเตะยังได้เลยนะครับ กว้างขวางนะครับมื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไป เดี๋ยวสิพาเข้าไปหนองเรือจะข้าวนะครับ เชิญชวนนะครับพี่น้อง มันไกลเหลือนเคียงนะครับมันไกลเลื่อนเคียงที่อยู่ใกล้ สนามหรือว่า ตลาดนัดโคกระบือนะครับบ้านหนองไห้นะครับ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อมาแรงนะครับ <coughs> มาม่วนนำกันนะครับ แดดดีดีมื้อนี้นะครับ ดีใจเบิดคือว่ายายไล่สิขายให้โทรศัพท์ให้อีหลีเมื่อกี้นี่ พอสิเอาอีหลีแล้วบ่ขายเพิ่นว่าโอ้ย ที่จอดรถกว้างขวางอยู่เด้อพี่น้องมาแรงมามา
ขายจ้าขายจ้า
มาก่อนมาก่อนขายแล้วบ่
จ้า ขายอาหารว่างตัวช่วงนี้
ขายอาหารว่างเบิ่งเบิ่งห้างขายอาหารว่างพี่น้อง
เอออาหารว่างได้ตอนนี้
เอออยากกินหยังสั่งได้เลยอาหารว่างครับพี่น้อง
ไป
ว่างว่างคักว่างแน่ว่างอีหลี
ว่างจ้ะว่างแน่นอนเลยจ้ะ
เจอร้านขายอาหารว่างพี่น้องเอ้ย โอ้กำลังเครื่องมานี่ นี่
สิมาขายของที่บ้างวะ
ที่จอดรถที่จอดรถนี่ ได้เบิดเลยมาแรงนะครับ ห่วยคือสิเอารถออกได้บัดนี้ มันจอดขวางไว้แล้วนะครับ โอ้มันมีช่องให้ออกอยู่ อ้าวขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยว มาแลงพ้อกันเนาะนะครับหน้าเวที สิมาคุยกับ เอฟ ซี คุยกับ พี่น้องนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณครับ